โอ้ โอ้
เออพ่อกานต์ชัยได้หยังมาให้น้อง
แม่แตน ยู เอส เอ นะ
เป็นปึกเลยป่ะนี่
บอได้ให้บ่เบิดขนาด
แม่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไอ้กันชัย จับแจก นับกันเห็นเห็น
นับเลขถึงพุ่นน่ะ
เราเป็นผู้จัดการ เซลล์เก่าเรานับของอยู่แล้ว
แม่แตน ยู เอส เอ สาม
มาเลย เก็บเพชรอยู่ในไอ้กันใช้กับพ่อแล้ว
แม่แตน ยู เอส เอ พี่นิ่มพี่นิ่มนวลห้าร้อยแม่แตนสองร้อย หมอนเอง พี่นิ่มนวลห้าร้อยแตนสองร้อย จบข่าวครับ
ขอบคุณให้กันชัยนะครับ
พวกกระอาบแล้วเนาะหมู่บ้านเนี่ย
ไม่เคยเป็นไงแน่จ้ะ
เปิดแต่ทั้งนี้เลย
ว่าท่านเศร้าอยู่เดียว
หายไวๆค่ะ
เมื่อยมันลอย ลอยน้ำขา
ไปหาหมอแล้วเดี๋ยว ไปหาหมอแล้วดิจ้ะ
นอนนอนเบิดมือ นอนมันจะตื่นมาค่ะ
พักผ่อนเหลือหลาย
มันเป็นไข้หวัดที่ซื้อดอก
หายไวๆค่ะ
แล่นได้แล้วแต่หอมนิดนึง
ขอบคุณท่านกำนัน
กำนันยังก่อน พระอาจารย์การชัยยังก่อน
อาจารย์กรรชัยอัฏฐโต
พระอาจารย์การชัย
อาจารย์กรรชัยอัฏฐโตฝากด้วย ฝากญาติโยม ภาชนะใดใจดำอาจารย์ร้องเอง ฝาก
พระอาจารย์การชัย
พี่น้องยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ เต็มอาญะเลย นี่แอดมินเฮ็ดอิหยังกันเนาะทางนั้น
พี่บอลเอากูตามาขาย
ก็เป็นปีนะครับ ที่บุญประเพณีของตำบลโนนข่า ซึ่งบ้าน
ขายไปติ๊กสาม
เจ้าภาพ
พ่อ
บุญประเพณีของ ตำบลโนนข่าจะมี
ที่อยู่ที่เก่าพอผู้ใดท่านแต่ท่านเด้อ ท่านได้ประกาศขาย
หมดเลย บ้านโนนข่าก็ไปแล้ว
คือใส่เป็นสุยางสุเนี่ย
บ้านบกก็วันนี้
นะมื้อนี้สั่งท่องบ่ได้นี่
เบิ้งในกลุ่มมึง
ซึ่งตอนเช้าผมก็ได้มาร่วม ทอดผ้าป่า ซึ่งก็มีประมาณห้าหกพันนะครับ ร่วมกันสนุกสนานแล้วก็ได้บุญกุศล กันทุกๆคนนะครับซึ่งปีนี้บ้านบกเอง ก็ได้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นลูกหลาน ชาวศรีสะเกษของเรานะครับซึ่ง
ขอปูสาดนี่ด้วยครับ
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ทุกท่านมาให้กำลังใจ เอฟ ซี ต่างๆก็คงจะเยอะมากนะครับส่วน
อากาศที่เย็นเนี่ยเป็นตาสุขไป
วันที่ห้าเมษายน นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ทำถุง ตรงนี้นะครับก็ไปช่วยให้กำลังใจแล้วก็ทำผ้าป่าให้ด้วยนะครับ แต่ละที่นะครับทุกๆอย่างนะครับ เราทุกท่าน ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบุญประเพณีบุญประเพณีนะครับเราต้องช่วยกันร่วมกันในการสร้าง ก็บูรณะ
ยืนหนึ่งไม่ได้เหรอ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวันนี้พี่น้องที่มาร่วมงาน บุญประเพณีประจำปี
ยืนหนึ่งไม่ได้เหรอยืนหนึ่ง เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่ได้นะยืนหนึ่ง
ได้รับชม
หนึ่งคือกูออกได้อยู่นี่
ก็ลืมเราหรือเปล่าเนี่ย
เอา อะไรอ่ะ
ลืมเราหรือเปล่าเนี่ย
เจ้ายืนหนึ่งบ่ได้
โอ้ย
เจ้ายา
เอากับไม่บอก
ยา
ด้วยความรักความสามัคคี ทุกท่านนะครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งยี่สิบสามสิบล้านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ยืนหนึ่งไม่ได้เหรอ
นั่นคือความตั้งใจอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่ง
จะบอกได้เป็นดราม่าอะไรอะ อะไรวะเจ้าจะบอกดราม่า อะไรที่โซดา อะไรอ่ะ ใครอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะโซดา เจ้าจะบอกดราม่าเรื่องอะไร
ดูแล มาให้กำลังใจ
ลูกสาวเลยลูกสาวลูกชายลูกชาย
คือแปดตรงตัวตั้งแต่เอา
โอ้ไม่ไม่ทำมาแล้ว
โอ้โหเขาก็บอกหยอกกับบ่ได้เนาะ
เขียนภาษาไทยแล้วก็ก๊อป
เขา
ไปทางทะเลใช่ไหม
เขาบอกหยอก
ป้าย
โอ้มาขึ้นแล้วพี่น้อง
แปลก
อินเทอร์เน็ต น้องไปแป๊บนึงนะครับ โอเคพี่น้อง
เสื้อเพลงใหม่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะผู้บ่าวคนแรกโอ้ยเสื้องามค่ะ
เด็กแล้วเด็กอีก
เสียตัวเอาเนี่ย
ลงลุกไปรอด
เอากับมีเด้อ
เสียนนท์เขากับพี่เด้อเสีย
แอลมันจะบ่หักยาวไม่เป็นไร
เขาบอกหยอก
มี
รุ่นแรก
พี่น้องอย่าลืมไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดออนไลน์
เอาไปแล้ว
ผมขอบคุณครับช่องปาโก้ลำเพลิน Official ครับที่หลังมาแล้วครับพี่น้อง
ร่วมงานร่วมบุญ
พี่น้องขอปิดคลิปไปส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ